เอาจะ warp เหรอจะ warp เหรอ จะ warp ไปไหนงงๆเอาเจอมาหาพ่อแตกอันนี้ ก็ไม่ลงผมบอก แล้วเกาะ บวกดาบวิก สวัสดีเพื่อนๆ หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าฟลอเรนติโนใน patch นี้เนี่ยเราควรออกรองเท้าอะไร ก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาทักแชทมาหาผมนะครับบอกว่าพี่บาสครับรองเท้าเกาะโดน nerf แล้วเราควรออกรองเท้าอะไรดีครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องดู draft ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับว่าเขาเลือกเป็นตัวอะไรมาแล้วเราก็ออกรองเท้าตามสถานการณ์นะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ารองเท้าเกาะเนี่ยมันไม่ได้ nerf นะครับ ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกัน รองเท้าเกาะในแผ่นนี้นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย มันจะ ไอ้ skill ติดตัวนะครับทุกคนอ่านดีๆลดความเสียหายกายภาพที่ได้รับ 10% นะครับถ้าเป็น patch เก่า patch สมอนไก่สมัยก่อนนะครับมันจะเขียนว่า ลด damage จากการโจมตีธรรมดา 15% นะครับ15 กับ 10 มันอาจจะต่างกันก็จริงถูกไหมแต่ว่า ไอ้ skill ติดตัวที่มันได้มาใหม่เนี่ยคือมันกัน damage กายภาพนะครับ 10% ก็คือถ้าเราโดน skill เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็น skill กายภาพทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะได้ลดความเสียหายจากตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นการ buff รองเท้าเกราะนะครับไม่ใช่เป็นการ nerf ตัวเลขมันอาจจะน้อยลง 5% แต่มันไม่ได้ nerf มันคือการ buff นะครับประมาณนั้นเลยหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหมือนกันนะครับ แต่เกมนี้รองเท้าเกราะก็ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเจออาดูอินด้วย อุ้ยมันโดนผมได้ไงวะ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ10ไลค์ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เชิญกด ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย นาคอส skin ใหม่โดน first blood ว่ะ แต่คนนี้เขาน่าจะเป็น main นาคอสนะครับ ดูจากทรงแล้ว คือใครที่เป็น main เนี่ยจะมี skin นี้ น่าจะไม่พลาด แต่ผมไม่มีปัญญาเติมอะครับ อุ้ย ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นไอชิ้นส่วนของ ฟอร์สเคปนะครับ ไอชิ้นนี้เนี่ยผมจะขึ้นเพราะว่ามันมีทั้งเกาะแล้วก็มีทั้งลด cooldown นะครับ ที่ขึ้นเนี่ยจะเอาลด cooldown นะครับ ประมาณนั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็
เนี่ยผมงงเว้ย บางทีอ่ะมันก็ขึ้น reload นะ บางทีมันก็ไม่ขึ้น reload แล้วพอมันไม่ขึ้น reload อ่ะผมก็นึกว่าผมโดน stun ไง อะไรวะ ผมเริ่มงงไปหมดละ สวยเพื่อน เมื่อกี้เราติด bug ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟิกดอกฮะ สงสัยหินมันใหญ่เกินนะครับ มันเลยไม่ข้าม <laughs> มันไม่ข้ามได้ไงวะ โอ้การจะโชว์ท่าหล่อซะหน่อย คือเวลาใช้แท่น warp เนี่ยเราก็ต้องใช้ให้ชินนะครับ บางทีมันก็ขึ้น reload บางทีมันก็ไม่ขึ้น reload ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาจะ warp เหรอจะ warp เหรอ จะ warp ไปไหนจ้าแม่สาวน้อย <laughs> warp แบบงงๆ เอาเดินมาหาพ่อเธอหรือ แตก
ป้อมเลนมังกรของเรา
ผมละฮาลิเลียวว่ะ มันน่าจะคิดว่าผมกลับบ้านไปแล้วนะครับ เอ้ย คือถ้าจะ warp ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารอดักฆ่าอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของแท่น warp นะครับผมอุ้ย เราไม่สนครับเราตีป้อม ฟอร์เรนต้องมีของสักนิดนึงนะครับ ถึงจะแรงนะครับ แต่ผมเล่นรู้สึกหน่วงๆยังไงไม่รู้อ่ะ ปาดอกเข้าหัว เรียบร้อย เข้าหลายตายซะ เนี่ย มันเป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟวะทำไมผมแบบ เล่นแล้วมันหน่วงๆมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ว่าใครเล่นแล้วเป็นแบบผมช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ ค่าเน็ตก็จ่าย มันจะหน่วงได้ไงวะ โอเค ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนนะครับ ข้างบนผมโดนหนักเลยวะ ถ้าได้รองเท้าเกาะมานี่ 2-1 ก็ไม่ลงผมบอกเลยมาดิ 2-1 ก็ไม่เคยหวั่นนะจ๊ะ รองเท้าเกาะ บวกดาบวีคเป็นไง โธ่ มันก็เป็นเพราะรองเท้าเกาะนะครับผม จริงๆไม่ต้องกดดาบเมื่อกี้ผมก็ยืนไหวนะครับ รองเท้าเกาะมันดีจริงแผ่นเนี้ยกัน damage กายภาพนะครับ ทุก skill อะที่มันเป็นกายภาพอะครับ แต่ระวังลิเลียดีๆนะโป๊กทีเดียวครึ่งหลอดนะครับ แรงเกินบางทีอะ เฮ้ยถอยถอยเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนมันยังไม่จับมันยังไม่จับ มันน่าจะเก็บจับไว้จับผมดูทรงแล้วไอ้ลำ ผมจะรอให้เลือดมันน้อยก่อนแล้วผมค่อยเข้าไม่งั้นผมก็จะรอให้เพื่อนโดนจับก่อน อันนี้เป็นเทคนิคในการเล่นฟลอเรนติโน เวลาเจอพวกอารัมอเลเตอร์นะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนถอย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 ไม่ดีไม่ดีละโอ้โห สวยจับแล้ว ฮะ สัตว์ ผมอันตีไม่ถึงได้ยังไงวะไอ้พาร์ทมันทำอะไรลงไปวะ ปวดหัวเลย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด รอหน่อยเพื่อนรอหน่อย อันติเข้าหัว ตายหนึ่ง อุ้ยว้าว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  มาดอกว่าวนี่ต้องถอยเลยนะครับ ไม่ใช่ดอกว่าวยังเข้าต่อนะ ถ้าจังหวะแบบนี้เนี่ยดอกว่าวก็ควรถอยนะครับ เพราะว่าจะเข้าไปยืนตีธรรมดายังไงเราสู้มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมบอกแล้วมันเป็นเพราะรองเท้าก็ มันบัฟมาแผ่นเนี้ยไม่ได้ nerf นะครับอาจอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเห็นตัวเลขมันลดลงก็จริงแต่ว่าสิ่งที่มันได้มาเนี่ยคือการ damage กายภาพนะครับอย่าลืม บอกเลยว่าโคตรโกง แผ่นนี้เนี่ยเราน่าจะออกรองเท้าก่อนแล้วก็ trade กับบีแจนช่วงต้นเกมได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนสมอนไก่เนี่ยโดนบีแจนตบยับ skill มันแรงจริงนะครับ นี่ก็น่าจะพอสู้กับบีแจนได้นะครับ ชิวๆอยู่หรอ ผมจะรอมันจับก่อนไม่งั้นผมไม่เข้า มันน่าจะมีจับแต่เรื่องมันโลละ เสี่ยงไปวะ มันรู้ได้ไงวะ ผมโยกไปทำบนแล้วนะครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่ 11 นาทีนะครับ สกอร์รวมอยู่ที่ 14-11 นะผมเรา kill ไปแล้ว 5 ตัวตาย 1 assist ไป 3 นะครับ เอามาดิ เมื่อกี้ถ้ามันเดินแหลมมาอีกนิดนึงมันตาย พระเอกมาแล้ว เฮ้ยมันจับกูแล้วเพื่อน จับงี้ก็ตายดิครับ ตายหนึ่ง ดงตีน motherfucker โอ้โหลิเลีย 4,000 ยาฮู กันเนี่ยครับ การ damage กายภาพแต่ไม่ได้การ damage เวทนะครับก็จะโดนแรงประมาณนี้เลยนะครับ สวยเพื่อนเฮ้ยมันสวยว่ะเอเลนดอร์โชว์ไปทีว่ะเพื่อน แต่ก็สวยอยู่ครับเมื่อกี้ combo เขาดีต้องชมเพื่อนสักหน่อยละ เดินมาหาพ่อเธอหรือ ตายอุ้ยมันจับกู ไปแล้วจ้าโหเกือบแตก ผมเกือบแตก เมื่อกี้ผมตีโคตรแรงว่าผมมีดาบแดงไง ดาบแดงแรงฤทธิ์
ทั่วไปก็ดีเหมือน
คือ carry น่าจะโดนประมาณ2ดอกแล้วตายเลยครับ เลือกผมถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะ เอาดาบแดงกับดาบคีนะครับแต่อย่าออกพร้อมกันนะให้ออกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราออกพร้อมกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ลำนะครับอาจจะพุ่งเข้าไปแล้วตายเลยนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับดาบแดงก็จะชัวร์กว่าในเรื่องของ damage นะครับแต่ดาบคีมันจะตายไวถ้ามันติดคีนะครับก็เลือกเอา ถ้าคิดว่ามีดวงก็ดาบคีเลยนะครับผมก็ชอบนะเล่นฟอร์เรนดาบคีนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
มันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> โดนป้อมยิงฟรี ป้อมยิงแรงนะครับถ้าลำในป้อมแล้วไม่ได้ คิดว่าถ้าลำตัวนี้ตายแล้วมันไม่คุ้มก็ไม่ควรเข้าต่อนะครับ เอาเหี้ยป่ากูไปตายได้ไงวะ ใจเย็นก่อนบักคำน้อย มันจับไปยังวะ หวัดดีจ้าอุ๊ย เฮ้ยถอยเลยเพื่อนถอยเลยถอยเลย ทางใครทางมันนะเพื่อน <laughs> แต่ผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะครับ คือมันต้องถอยแล้วอะฝั่งมันมีเยอะ เอายังไงล่ะไวโอเลตปาดอกเข้าหัวหัวแตก บอกแล้วดาบผมโคตรคมเมื่อกี้ปาดอกทีเดียวหัวแตกเลยนะครับ มันเข้าหัวไงมันเลยแรง มันต้องมีเทคนิคในการสะบัดดอกนิดนึงนะครับอันนี้เผื่อคนยังไม่รู้ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยก็ทักหาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับเทคนิคในการปาดอกเข้าหัว แต่ตอนนี้เพื่อนกูหัวแตกละ อันติเข้าหัว โดนสดเลยสวยเพื่อน ถ้าลำมันจับไปแล้วเราก็ลำสดมันเลยนะครับ ไม่ต้องถอย แพทนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า Dark สำคัญ Dark 15เนี่ยพยายามเอาให้ได้ แต่ผมต้องโซนให้เพื่อนวะถ้าไปตี3คนไม่ค่อยดีเห็นไหมมันเดินมาละ โอ้โห มันจะทุบเพื่ออะไรวะ สวยเพื่อน มึงไม่ต้องทุบก็ได้บางทีอ่ะ มึงจะช่วยมันเพื่ออะไรวะ ไม่ต้องทุบก็ได้เพื่อนเก็บ skill ไว้ ทุบตัวอื่น จังหวะที่กูลำเนี่ยมึงไม่ต้องทุบได้ไหม กูละท้อเลยว่ะ <laughs> ไปผมยืนต่อไปผมจะขึ้นเป็นเคียวแล้วกันนะครับ ตอนในดักโซนให้แค่นี้เฮ้ยป้ากูไปทำอะไรตรงนั้นปะ ป้ามึงจะทำอะไรบ้าๆเนี่ยเว้ย เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะ มันทำเพื่อใครเนี่ยโอ้ย เพื่อนโซน dark แต่มึงไปโดนฆ่า what the hell ซวยแล้วไงเฮ้ยเพื่อนถอยมาถอยก่อน
เสียบรรยากาศสิ
มันคิดอะไรของมันอยู่วะเมื่อกี้อ๋อกูละท้อเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนโดนจับละ สวย ว้าว แรงไทยไฟเดียวจบ สวยเพื่อนสวย เพื่อนโซน มึงไปดักทำไมตรงนั้นมึงไม่ไปตี dark แล้วกูโซนคนเดียวก็ได้ แล้วมันเป็นเล่นเยอะไงเมื่อกี้ บาสวินมันท้อเลยว่ะ ลืมแรงฮะ มันไม่เกี่ยวกับแรงหรอกไอสัตว์มันเกี่ยวกับมึงนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรครับคนเราพลาดกันได้ <laughs> แรงไทยไฟเดียวจบของจริง แต่เราไม่เสียดาวนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราบอกแล้วรองเท้าเกาะมันโหดจริงนะครับถ้าช็อตสุดท้ายเนี่ยถ้าผมปาดอกโดนไวโอเลตนี่ไหลยาวนะครับเสียดายผมปาไม่โดนอู้ผมทำ damage 170,000เชี่ย170,000โคตรเยอะ เสียดายที่แพ้แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราก็ ตั้งใจเล่นดีที่สุดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเราจะไม่โทษเพื่อนนะครับถ้าแพ้เราก็แพ้ด้วยกันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน